เรื่องราวของเซรามิกลำปางไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน แต่เกิดจากความพยายาม ความทุ่มเท และภูมิปัญญาที่สืบทอดกันต่อมา จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้มาจากชายผู้หนึ่ง เขาคือนายอาปาอี้ หรือซิมหยูแซ่ฉิน ชาวจีนผู้มีฝีมือและความรักในงานปั้น อาปาอี้ได้ค้นพบสิ่งล้ำค่า นั่นคือแร่ดินขาวที่บ้านปางค่า อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง ดินขาวนี้เป็นหัวใจสำคัญในการทำเครื่องปั้นดินเผาและเซรามิก คุณสมบัติของมันเนียน ละเอียด และทนทาน เหมาะอย่างยิ่งที่จะสร้างสรรค์เป็นภาชนะ อาปาอี้ไม่หยุดเพียงแค่ค้นพบ เขาทดลองนำดินขาวไปปั้นถ้วยชามที่ธนบุรีและเชียงใหม่ ผลที่ได้ออกมาดีเกินคาด จนทำให้เขาและเพื่อนชาวจีนตัดสินใจก่อโรงงานผลิตถ้วยตราไก่ขึ้น และนี่คือกำเนิดของถ้วยก๋าไก่อันโด่งดังที่ทุกคนรู้จักกันดี วิธีการทำถ้วยก๋าไก่ในอดีตเต็มไปด้วยความประณีต เริ่มจากการนำดินขาวมาบด ร่อน และผสมน้ำจนได้เนื้อดินที่เนียนละเอียด จากนั้นจึงขึ้นรูปถ้วยด้วยแป้นหมุนหรือปั้นมือ ก่อนจะตากแดดหรือตากลมจนแห้งสนิท แล้วเข้าสู่ขั้นตอนการเพ้นท์ลาย ซึ่งเป็นเสน่ห์ที่ทำให้ถ้วยก๋าไก่แตกต่างจากถ้วยใดๆ ในโลก ช่างฝีมือใช้พู่กันจุ่มสีจากแร่ธรรมชาติ วาดลายไก่ทีละใบ ทุกใบมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ไม่มีถ้วยใดเหมือนกัน 100% นอกจากถ้วยก๋าไก่ ช่างฝีมือลำปางยังได้สร้างสรรค์ผลงานอื่นๆ ที่งดงามและทรงคุณค่า เช่น แจกัน เครื่องใช้บนโต๊ะอาหาร และของตกแต่งบ้าน โดยแต่ละชิ้นก็ต่างมีเทคนิคเฉพาะในการสร้าง ไม่ว่าจะเป็นการปั้นมือ การเทน้ำดินขึ้นรูป หรือการใช้วัสดุใกล้ตัว เช่น ที่กลิ้งผ้า ไม้จิ้มฟัน แปรง หรือฟองน้ำ มาสร้างลวดลายอย่างมีเอกลักษณ์ ต่อมาได้มีการนำเทคนิคใหม่ๆ เข้ามาใช้ หนึ่งในนั้นคือ Silk Screen Printing หรือการสกรีนลายลงบนผิวเซรามิก โดยใช้ผงสีอนินทรีย์ผสมกับน้ำมันหรือสารประสาน ก่อนนำไปเผาในอุณหภูมิสูง จนสีหลอมรวมกับเนื้อดินและน้ำเคลือบ ขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญมากคือการเผา อดีตช่างฝีมือลำปางใช้เตามังกร เตาโบราณที่ใช้ฟืน ต้องเฝ้าคุมไฟอย่างใกล้ชิดหลายชั่วโมงจนถึงหลายวัน กว่าจะได้ผลงานสักชุดหนึ่ง ปัจจุบันแม้จะปรับเปลี่ยนมาใช้เตาแก๊สเพื่อความสะดวกรวดเร็วและลดปัญหามลพิษ แต่คุณภาพและความงดงามก็ยังคงอยู่เช่นเดิม ทั้งหมดนี้เองจึงเป็นที่มาของคำว่า จากดินสู่ศิลป์ เอกลักษณ์ท้องถิ่น แดนดินลำปาง วันนี้ผลิตภัณฑ์เซรามิกลำปางไม่ได้มีเพียงถ้วยก๋าไก่ แต่ยังมีผลงานที่หลากหลาย ส่งออกไปมากกว่า 76 ประเทศทั่วโลก สัดส่วนกว่า 80% เป็นการส่งออก และอีก 20% จำหน่ายในประเทศ กลายเป็นความภาคภูมิใจที่สะท้อนถึงภูมิปัญญา ความคิดสร้างสรรค์ และศิลปะที่ถือกำเนิดขึ้นจากผืนดินลำปาง และนี่คือเรื่องราวของเซรามิกลำปาง งานศิลป์ที่เกิดจากดิน แต่กลายเป็นสมบัติอันล้ำค่าที่ก้องไกลไปทั่วโลก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวณัฐนิชา ลาภเกิดค่ะ
ดิฉันนางสาวสุริยากร เจริญคงค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ปายค่ะ
พวกหนูมาจากราชภัฏลำปางนะคะ
ขออนุญาตสอบถามข้อมูลพิพิธภัณฑ์ธนบดีค่ะ
ได้
ถ้วยกาไก่มีประวัติความเป็นมาอย่างไร ทำไมถึงโดดเด่นคะ
จริงๆ แล้วเนี่ยถ้วยกาไก่อะเขามีประวัติความเป็นมายาวนานมากเนาะ แต่ว่าต้นกำเนิดจริงๆ เนี่ยเขามาจากจีน แล้วก็เข้ามาในประเทศไทย แล้วก็โด่งดังจากหลายๆ เหตุผล หลักๆ ก็คือถ้วยกาไก่เนี่ยส่วนมากอะคนที่จะใช้ได้ทั่วไปเนี่ยจะเป็นพวกชนชั้นกลางถึงล่างสุดเนาะ อันเนี้ยมันจะใช้ได้แพร่หลายกันหมดเลย มันก็เลยแบบว่าหาใช้ได้ง่าย ก็เลยทำให้แบบว่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มันโด่งดังค่ะ แล้วก็โดดเด่นเนาะ
ขั้นตอนการทำถ้วยกาไก่มีจุดไหนที่สำคัญหรือเป็นเอกลักษณ์ที่สุดคะ
เอกลักษณ์ที่สุดเนี่ยมันจะเป็นตัวก้นถ้วย เคยเห็นไหม ขาถ้วย ขาถ้วยสมัยก่อนอ่ะเขาจะทำขาถ้วยค่อนข้างสูงค่ะ เพราะว่าตรงขาถ้วยตัวเนี้ย เวลาเราถือตัวชามอ่ะ ตัวขาถ้วยอ่ะเขาจะกันของร้อนไม่ให้โดนมือเนาะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ค่ะ
สัญลักษณ์ไก่บนถ้วยมีความหมายว่าอย่างไรคะ
จริงๆ แล้วไก่เนี่ยมันเป็นไก่ตัวผู้ ไก่ตัวผู้เขาจะตีความหมายไปว่าเป็นผู้ชายค่ะ หรือว่าความขยันขันแข็งแข็งแรงค่ะ